ทางด้านของผู้บัญชาการกองพลรบพิเศษที่หนึ่งนะครับมีการจัดกิจกรรมจิตอาสามีแล้วแบ่งปันมอบสื่อการเรียนระบบออนไลน์แล้วก็ยังมีการแจกอาหารกลางวันให้กับประชาชนและนักเรียนที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลด้วยนะครับ พลตรีอิสเรศพุ่มมากครับท่านเป็นผู้บัญชาการกองพลรบพิเศษที่หนึ่งค่ายเอราวัณจังหวัดลพบุรีส่งมอบโทรทัศน์สีขนาด สี่สิบเก้า นิ้วเพื่อใช้สำหรับเป็นสื่อการเรียนการสอนผ่านระบบออนไลน์ให้กับคณะครูนักเรียนในพื้นที่ห่าง ทางด้านของผู้บัญชาการกองพลรบพิเศษที่หนึ่งนะครับมีการจัดกิจกรรมจิตอาสามีแล้วแบ่งปันมอบสื่อการเรียนระบบออนไลน์แล้วก็ยังมีการแจกอาหารกลางวันให้กับประชาชนและนักเรียนที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลด้วยนะครับ พลตรีอิสเรศพุ่มมากครับท่านเป็นผู้บัญชาการกองพลรบพิเศษที่หนึ่งค่ายเอราวัณจังหวัดลพบุรีส่งมอบโทรทัศน์สีขนาด สี่สิบเก้า นิ้วเพื่อใช้สำหรับเป็นสื่อการเรียนการสอนผ่านระบบออนไลน์ให้กับคณะครูนักเรียนในพื้นที่ห่างไกลณโรงเรียนบ้านซับเสือแมบตำบลนิคมสร้างตนเองอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีแล้วก็จะแจกจ่ายอาหารกลางวันให้แก่ประชาชนและนักเรียนนะครับเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับคณะครูนักเรียนและผู้ปกครองในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ตามโครงการมีแล้วแบ่งปันทหารของพระราชากองทัพบกช่วยเหลือประชาชน นอกจากนี้ครับก็ยังร่วมกันกับคณะครูกำลังพลจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีด้วยหัวใจของหน่วยจำนวน สามสิบ นายร่วมกันทาสีปรับปรุงสนามเด็กเล่นและพัฒนาทำความสะอาดพื้นที่ในโรงเรียนภายใต้กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาทำความดีเพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์โดยมุ่งหวังให้เพื่อเป็นแบบอย่างให้แก่ประชาชนในพื้นที่มีความสมัครสมานสามัคคีร่วมแรงร่วมใจประกอบกิจกรรมสาธารณะเพื่อประโยชน์สุขของส่วนรวมโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนครับ
กิจกรรมดีๆแบบนี้ดิฉันก็ชอบนะคุณ
อืม ใช่ฮะได้รับพลังครับเวลาไปทำกิจกรรม
นะ อืม นะได้มีส่วนไปช่วยไปแบ่งปันไปช่วยบรรเทาทุกข์นะคะ
อืม ครับ
ข่าวนี้เช่นเดียวกันค่ะสมาคมความปลอดภัยในการทำงานของจังหวัดระยองค่ะก็ได้มีการสนับสนุนข้าวกล่องนะคะเป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่บุคลากรทางการแพทย์ค่ะที่เขาปฏิบัติหน้าที่ตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ค่ะ คุณสุรศักดิ์ซ่อนกลิ่นค่ะนายกสมาคมความปลอดภัยในการทำงานจังหวัดระยองค่ะก็ได้ร่วมกันสนับสนุนข้าวกล่องเพื่อเป็นขวัญเป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่บุคลากรทางการแพทย์ค่ะที่เขาปฏิบัติหน้าที่ตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า และประชาชนทั่วไปนะคะที่มารับการตรวจหาเชื้อที่จุดตรวจตลาดเนินอุไรสวนศรีเมืองระยองตำบลท่าประดู่ค่ะซึ่งปฏิบัติหน้าที่ด้วยความทุ่มเทในการต่อสู้กับไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างเต็มที่ค่ะโดยได้มีการสนับสนุนข้าวกล่องแก่เจ้าหน้าที่ทุกวันระหว่างวันที่ สิบแปด กันยายนถึง สอง ตุลาคมนี้ค่ะ
คุณกิติพงศ์กิติคุณนะครับนายอำเภอสัตหีบครับในฐานะนายกกิ่งกาชาดอำเภอสัตหีบนะครับก็เป็นประธานในพิธีมอบทุนการศึกษาให้กับเด็กนักเรียนที่ประพฤติดีครับแต่ว่าอาจจะมีฐานะยากจนในเขตพื้นที่อำเภอสัตหีบก็เพื่อที่จะเป็นการสร้างโอกาสให้กับเด็กและเยาวชนที่มีฐานะยากจนความประพฤติดีเรียนดีนะครับห้าสิบเก้าทุนด้วยกันครับที่มีการแจกรวมเป็นเงินกว่า เจ็ดหมื่นสองพัน บาทโดยแยกเป็นระดับชั้นดังนี้ฮะถ้าระดับชั้นประถมศึกษาตั้งแต่ป หนึ่ง ถึงป หก เนี่ยจำนวน สามสิบเก้า ทุนทุนละ หนึ่งพัน บาทระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นม หนึ่ง ถึงม สาม จำนวน สิบสี่ ทุนทุนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายม สี่ ถึงม หก นะครับจำนวน หก ทุนทุนละ สองพัน บาทนะครับ
ยังคงอยู่กันที่พื้นที่สัตหีบค่ะนายอำเภอสัตหีบก็ยังได้นำหน้ากากอนามัย เอ็น เก้าสิบห้า จำนวน สามพันห้าร้อย ชุดค่ะชุด พี พี อี จำนวน หกร้อย ชุดมอบให้กับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลประจำตำบลในพื้นที่อำเภอสัตหีบจำนวน หก แห่งด้วยกันค่ะได้แก่รพสตแสมสารรพสตโค้งวันเพ็ญรพสตเขาคันอมาตรพสตนาจอมเทียนรพสตบางสะเรรพสตเตาถ่านค่ะซึ่งบุคลากรที่ประจำอยู่ในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลต่างก็กล่าวขอบคุณนะคะเนื่องจากหน้ากากอนามัย เอ็น เก้าสิบห้า และชุด พี พี อี มีความจำเป็นอย่างมากในการปฏิบัติหน้าที่ปฏิบัติภารกิจในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ณ ขณะนี้ค่ะ
ใช่ฮะด้วยความโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเนี่ยอาจจะเป็นหน้าด่านที่สำคัญนะครับเพราะว่าชาวชุมชนตอนนี้หลายพื้นที่ก็มี
อืม ใช่ค่ะ
ซี ไอ ประจำพื้นที่
ค่ะ
โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลก็ต้องส่งเจ้าหน้าที่เนี่ยไปช่วยดูแล
อืม
ทีนี้ในเรื่องของอุปกรณ์บางทีเขาอาจจะบางพื้นที่อาจจะไปไม่ทั่วถึงนะฮะการไปบริจาคแบบนี้ก็ถือว่าจะได้มีพลังแล้วก็กำลังใจของบุคลากรทางการแพทย์นะครับใครที่พอมีฐานะอะไรอย่างนี้ก็สามารถที่เอาไปช่วยตาม
ค่ะ อืม ไปช่วย อืม
รพสตได้นะครับ ไปดูข่าวนี้ครับแหมหนุ่มสาวไทยฮะไม่กลัวโควิดเลยแต่กลัวอดตายครับก็เลยยอมลงทุนนะครับลุยน้ำลุยฝนลักลอบข้ามชายแดนทางช่องทางธรรมชาติด้านจังหวัดสระแก้วเพื่อที่จะไปทำงานกับบ่อนออนไลน์กัมพูชาแต่ก็ไปไม่ถึงนะครับถูกเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยจับได้คาชายแดนครับ
ค่ะ อื ม
เจ้าหน้าที่หน่วยเฉพาะกิจตาพระยาครับพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ร้อยตชดที่สี่ครับก็นำกำลังออกลาดตระเวนตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาพื้นที่อำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วครับเพื่อป้องกันและก็จับกุมการลักลอบข้ามชายแดนของแรงงานผิดกฎหมายทั้งชาวไทยนะฮะ การละเมิดการกระทำผิดกฎหมายต่างๆตามช่องทางธรรมชาติตามนโยบายของกำลังกองกำลังบูรพาอย่างเข้มงวด ต่อมาที่เจ้าหน้าที่ชุดร่วมดังกล่าวนะครับมีการลาดตระเวนมาถึงบริเวณบ้านโนนหมากมุ่นฮะในพื้นที่อำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วพบกลุ่มต้องสงสัยจำนวนหนึ่งครับกำลังเดินหลบๆซ่อนๆลุยน้ำลุยฝนอยู่ในป่าอ้อยซึ่งก็อยู่ห่างจากชายแดนกัมพูชาประมาณห้าสิบเมตรกำลังจะมุ่งหน้าเข้าสู่ชายแดนประเทศกัมพูชาเจ้าหน้าที่ครับก็เลยมีการวางกำลังเข้าปิดล้อมป่าอ้อยดังกล่าวพร้อมทั้งเข้าตรวจสอบกลุ่มบุคคลดังกล่าวนะครับจากการตรวจสอบพบว่าเป็นคนไทยจำนวน ยี่สิบหก คนครับแยกเป็นชาย สิบสี่ คนเป็นหญิง สิบสอง คนทั้งหมดเนี่ยอ้างครับว่าจะไปทำงานที่ฝั่งประเทศกัมพูชา เจ้าหน้าที่ครับก็เลยมีการแจ้งให้ทุกคนทราบว่าการเดินทางข้ามชายแดนทางช่องทางธรรมชาติไปทางประเทศกัมพูชานั้นเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายนะครับจากนั้นจึงได้ทำการควบคุมคนไทยทั้งหมดมาทำการตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายรวมไปถึงการคัดกรองนะครับเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า อย่างเข้มงวดแล้วก็มีการสอบสวนอย่างละเอียด จากการตรวจวัดอุณหภูมิตามร่างกายเนี่ยคนไทยทั้งหมดมีอุณหภูมิอยู่ในเกณฑ์ปกติ แล้วก็จากการสอบสวนอย่างละเอียดนะครับคนไทยทั้งหมดยอมรับสารภาพว่าตกงานครับไม่มีรายได้จึงสมัครงานกับแอดมินของบ่อนออนไลน์กัมพูชาหลังจากสมัครงานได้แล้วทางแอดมินโทรศัพท์ให้พวกตนเนี่ยเดินทางจากบ้านมายังอำเภออรัญญประเทศจากนั้นให้เข้าพักในรีสอร์ทแห่งหนึ่งแต่ไม่รู้ชื่อครับเนื่องจากเดินทางมาถึงก็ช่วงเวลากลางคืนแล้วหลังจากนั้นก็มีคนไทยขับรถยนต์กระบะจำนวนสองคันครับมารับไปส่งที่ชายแดนเพื่อที่จะลักลอบข้ามชายแดนทางช่องทางธรรมชาติไปที่ประเทศกัมพูชาโดยทางบ่อนออนไลน์กัมพูชาจะเป็นผู้ออกค่าใช้จ่ายทั้งหมดในการเดินทางตั้งแต่บ้านพักจนถึงที่ทำงานในกัมพูชานะครับ แต่ก็ไปไม่ถึงที่ครับ ไม่สามารถที่จะหลบตาเจ้าหน้าที่ได้นะครับเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยก็สามารถจับกุมได้หลังจากการสอบสวนเสร็จเจ้าหน้าที่ก็นำตัวคนไทยทั้งหมดส่งให้พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรโคกสูงดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ
ไปดูในส่วนของทางร้านอาหารทางนักดนตรีกันบ้างนะคะคือในช่วงนี้นะคะเจ้าของร้านและก็นักดนตรีนะคะก็ยังไม่พอใจในเรื่องของการผ่อนคลายทางด้านเวลานะคะเพราะว่าคิดว่าไม่มีผลอะไรค่ะกับร้านอาหารและก็นักดนตรีในพัทยาค่ะ
ครับ อืม
คุณนราทิพย์ฟักเลิกผู้บริหารร้านวิวมาเร่ค่ะเขาได้บอกว่าเขาคิดว่ายังไม่พร้อมที่จะจ้างนักดนตรีมาเล่นที่ร้านเนื่องจากค่าใช้จ่ายในการจ้างวงดนตรีมาเล่นเนี่ยค่ะค่อนข้างสูงถ้าจ้างมาเล่นในวันธรรมดาลูกค้าน้อยมากทำให้อาจจะไม่คุ้มกับค่าใช้จ่ายหลังจากที่มีการประกาศให้เล่นดนตรีสดได้มีนักดนตรีติดต่อเข้ามา และต้องดูสถานการณ์ค่ะถ้ามีลูกค้าเยอะก็อาจจะจ้างให้นักดนตรีเนี่ยมาเล่นที่ร้านได้แต่ตอนนี้ลูกค้าน้อยมากค่ะจึงมองว่ายังไม่จ้างนักดนตรีมาเล่นหลังจากที่มีการผ่อนปรนเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งชั่วโมงแทบจะไม่มีผลอะไรเลยค่ะต่อร้านอาหารเนื่องจากช่วงล็อกดาวน์ลูกค้าก็มารับประทานอาหารที่ร้านเร็วขึ้นจึงมองว่าไม่มีผลต่อการขายอาหารเท่าที่ควรค่ะ
จริงๆในสถานะผู้ประกอบการเห็นด้วยอย่างยิ่งเลยถ้าเกิดเขาผ่อนคลายให้มีการดื่มกินในร้านได้นะครับแต่ว่าให้รักษาระยะห่างเพราะว่าคนเราอย่างน้อยถ้ามานั่งทานอาหารร่วมโต๊ะกันส่วนใหญ่แล้วก็มารถคันเดียวกันอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดจากการจะไปติดโควิดเหมือนในผับหรืออะไรที่จะไปเดินชนแก้วกันร้านอาหารแทบเป็นไปไม่ได้เลยนะครับเพราะว่า แล้วยิ่งร้านอย่างอย่างร้านผมเนี่ยเป็นร้านครอบครัวซะส่วนใหญ่เขาก็จะมองทานกันแต่ในครอบครัวเขาก็เอง การที่รวมกลุ่มสังสรรค์กันมากกว่า ยี่สิบสามสิบ คนคงไม่มีแน่นอน
วรพจน์ดาวันอาชีพนักร้องวงกู๊ดเฟนนะคะเขาก็ได้บอกว่าหลังจากที่มีการคลายล็อกตอนนี้ก็เริ่มซ้อมดนตรีบ้างแล้วค่ะแต่ก็ก่อนการผ่อนผันเพียงแค่หนึ่งชั่วโมงนะคะซึ่งนักดนตรีเมืองพัทยามีมากกว่าแปดร้อยชีวิตไม่เพียงพอแต่หลังจากมีการผ่อนคลายก็จะได้มีการพูดคุยกับร้านอาหารที่เคยเล่นค่ะแต่ก็ยังไม่มีการตอบรับใดๆนะคะเพราะว่ายังไม่มีการจำหน่ายสุราก็ถือว่าเรื่องนี้ก็มีผลด้วยซึ่งตั้งแต่โควิดรอบแรกก็ได้รับผลกระทบมาแต่รอบแรกแต่ว่ารอบนี้ก็ได้รับผลกระทบอย่างยาวนานค่ะซึ่งก็ได้มีการปรับตัวนะคะไปขี่รถส่งอาหารแล้วก็ทำอาหารส่งซึ่งตนก็คิดว่าการผ่อนผันรอบนี้คงจะไม่มีประโยชน์อะไรกับนักดนตรีแต่อย่างใด